สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของนิเคของจีนของฮั่งนะครับ ของรอบบ่ายนะครับ มันมี 3 รอบเดี๋ยวเบิ้ลทบอะไรยังไงมาดูกันในกลางคลิปนะครับอ๋อแล้วผมก็ลงให้ใน YouTube กับใน Facebook คือวันจันทร์กับวันอังคารเหมือนเดิมนะครับ ส่วนผลพุธพฤหัสศุกร์ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำให้นะครับ ยังเป็นไข้หวัดอยู่ยังไม่หายดีเลยนะครับ อันนี้เป็นผลของสัปดาห์ที่แล้วออกสุดหน้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ เลขของวันจันทร์นะครับ คือเลข 32 นะครับ คำว่าขึ้นลง 24 ตัวคือ 32 บวก 24 ได้ 56 นะครับ 32 ลบ 24 ได้ 8 นะครับ 8 ถึง 3 2 ถึง 56 เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะครับ กดในเว็บจริง บางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดด้วยถูกออกนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มถ้าตามอัดทุกวันก็ปีละ600 บาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถูกนิเคหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่ถูกทบมาที่จีนเป็นลักษณะนี้ลองไปบวกแล้วดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับ มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับ ลักษณะเนี้ยครับ วันที่มันหลุดนะอันนี้มันมี2รอบบางท่านอาจจะมันอย่างเงี้ยวันที่มันหลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันนะครับรอให้เลขมันถูกแล้วค่อยไปอัดตามช่วงที่มันถูกครับ บางท่านหลุดไปสมมติ1 2กับ4ใช่ไหมอาจจะเป็น7บาท บางท่านหลุดไปเนี่ย ถูกไป1วันก็ 50% หรือ 60% แล้วก็มีครับตามแต่ที่อัดกันนะครับ ส่วนช่วงที่มันถูกติดกันที่เหลือไปก็เป็นกำไรไปนะครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ ส่วนโอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลของวันจันทร์กันนะครับ